สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่พายบัวทองได้มาพักกับที่วัดนะครับผม แต่เดี๋ยวให้ดูวัดก่อนนะครับวัดอะไรไม่รู้เลยนี่ นี่ครับ มีปราสาทเมืองเก่านะครับผม นี่คือ บ้าน กู่บ้านนาคำน้อยนะครับ กู่บ้านนาคำน้อยตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่เป็น กู่พระพาชัยนะครับ กู่พระพาชัยนะครับ ผมกู่พระพาชัยวันนี้พี่พายบัวทอง ได้มาพัก ที่กู่พระพาชัยนะครับ ผมนี่ครับวัดถ้ำนะครับ วัดนะครับ ผม วัดของท่านนะครับ มีสระน้ำโบราณนะครับ ผมมีสระน้ำโบราณ น้ำใสๆนะครับ คุณแม่ นี่ครับ ทีมงานพี่พายบัวทองมาขออนุญาตพักกับหลวงตานะครับ ผมท่านให้พัก อยู่ใกล้ๆกับปราสาทนะครับ ปราสาทพระพาชัย อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผม นี่ครับบริเวณวัดนะครับ กว้างขวางมากครับ ผม นี่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศในวัดนะครับ ผม ในวัด ดูบรรยากาศนะครับ วัดของท่านสะอาดมากครับร่มรื่นนะครับ ท่านใดอยากมากราบไหว้นะครับ เชิญได้เลยนะครับ ผม นี่ครับ วัดนี่คือโบสถ์กำลังจะสร้างใหม่นะครับ ผม อันนี้เป็นโบสถ์หลังเก่านะครับ โบสถ์หลังเก่านะครับ นี่ครับ โบสถ์หลังเก่านะครับ ท่านใดอยากมาเที่ยวก็เชิญได้เลยนะครับ อยากมาเที่ยวเชิญได้เลยนะครับ มาเที่ยวดูปราสาทเก่านะครับ กู่ พระพราชัยนะครับ กู่พระพราชัย อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผม วัดท่านสวยมากเลยครับ ต้นยางต้นใหญ่ๆนู่นครับเดี๋ยวไปให้ดูพี่พายบัวทองครับอยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับ นี่ครับทีมงานพี่พายบัวทองครับผม สวัสดีทักทายครับผม ครับผม กับทีมงานพี่พายบัวทองนะครับผม 5 โมงแล้ว หลวงพ่อลั่นของ ลั่นกลองแล้ว เที่ยงแล้วครับผม นี่ครับพี่พายบัวทองอยู่นี่ครับผม ท่านอาจารย์ท่านมีเมตตาให้ต้นกล้วยพี่พายบัวทองนะครับผม นี่ครับพี่พายบัวทอง พี่พายบัวทอง นี่พี่พายบัวทองนะครับ กินต้นกล้วยของพระอาจารย์นะครับผม นี่ครับพระกู่ครับผม พระกู่ นั่นครับผม นั่นครับ มาได้เลยนะครับผม กู่บ้านนาคำน้อยนะครับผม ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดที่อยากมาศึกษาโบราณมาดูได้เลยนะครับผม มาดูได้เลย สวยงามมากครับ พระกู่ กู่พระพาชัยนะครับ กู่ประภาชัยนะครับ ประภาชัยนะครับเด้อ นี่ครับ สวยงามมากครับ มาศึกษาประวัติได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมทีมงานพี่พายบัวทองนะครับ ก่อนจบคลิปกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพี่พายบัวทองด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ